สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เข้าครัวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำหม่าล่าผัดแห้งค่ะ เราไปชมกันเลยนะคะว่าเราทำกันยังไง มันทำง่ายมากเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็แซ่บด้วยค่ะ เราชอบมากซอสหม่าล่ามาอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ซอสหม่าล่ามันมีน้ำมันเยอะๆนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเลยค่ะ เราเทอันนี้นะคะ แล้วก็ลงไปผัดให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ผักใส่เนื้อสัตว์ตามที่เราชอบเลยค่ะ เราชอบหน่อไม้นะคะ วันนี้เราได้หน่อไม้มาหนึ่งกระป๋องค่ะ เราจะทำหน่อไม้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ใส่เส้น เราชอบเส้นสด เส้นบุก เส้นอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะชอบนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ผัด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 ไปเลยค่ะ แล้วก็ตอนเสร็จนะคะ เราก็ปรุงน้ำตาลนิดหน่อยถ้าคนที่ชอบหวานนะคะ แต่สำหรับเรานะคะ เราชอบรสชาติที่มากับถุงอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ มันแซ่บมาก เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ เทน้ำซอสลงไปผัดเลยนะคะ น้ำมันเยอะมาก เนื่องจากน้ำซอสหม่าล่านะคะ น้ำมันเยอะอยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันลงไปอีกนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงมากนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆพอค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่ผักกับใส่เนื้อสัตว์ที่เราชอบลงไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เราได้หน่อไม้มาค่ะ ทุกคนค่ะ เราชอบหน่อไม้ เราจะใส่หน่อไม้ลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ หม่าล่าผัดแห้งค่ะ น่ากินมาก คุณผู้ชายชอบเส้นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ลูกชิ้นมังสวิรัติค่ะ ลูกชิ้นมังสวิรัติ อันนี้ใบโหระพานะคะ น่ากินมาก เยี่ยมค่ะ